กฎโอ้โหอันนี้สุดๆเลยอาจารย์
รกฎอ่าเป็นไงบ้างกรกฎ
กรกฎโอ้กรกฎ กรกฎห้าก็มาอยู่ที่กรกฎอ่ะ
ใช่เข้าหาตัวแล้ว
ที่ดูแล้วการเข้าหาตัวเองนะคะอิทธิพลดาวพฤหัสแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆ
อืม
อุปสรรคต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์กรกฎถ้ามาอย่างนี้นะ
จากที่อุปสรรคที่มีเรื่องต่างๆเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจกันเรื่องหุ้นส่วนคู่ครองต่างๆอะไรพวกเนี้ยทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยมันเหมือนเป็นกรรมการหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเข้ามาคอยแนะนำคอยส่งเสริมคอยให้ความรู้ต่างๆตรงเนี้ยก็คืออุปสรรคที่ว่า
อืม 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 อ่า
เราค้างคามานานเนี้ย
อืม อืมมันได้คลี่คลายไปเลยเนาะอาจารย์
มันก็จะอาจ ใช่ใช่ครับตรงเนี้ย
อ่า อืมอืมอย่างนั้นแสดงว่าก็เป็นช่วงที่ดีของเขาจากที่ผ่านมาเนาะ เพราะว่าห้าเขาอยู่วินาศ เพราะนั้น
ใช่
อะไรที่มันวุ่นวายหรืออะไรที่มันต้องแบบ โอ้โห
อืม
เยอะแยะมากมายอ่ะ
เหนื่อยมากมาก
มันเหนื่อย มันจะค่อยๆคลี่คลายไป เหมือนเราเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วตอนนี้ชาวกรกฎนะคะ
ใช่
ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ แล้วก็มีทางออกใหม่ๆด้วยที่เหมือนที่อาจารย์ว่าไปแล้วก็ความรักอาจารย์เป็นไงอยากรู้เรื่องเนี้ย
อืม ครับ อืมความรัก เนี่ยก็ความรักก็คือเมื่อก่อนนี้ก็คือก่อนหน้านั้นก็คืออาจจะมีความติดขัดอะไรเพราะว่าเขาเล็งกันอยู่ใช่ไหมเพราะว่าถ้าไม่มีครูบาอาจารย์หรือไม่มีผู้ใหญ่มาคอยห้ามปรามก็คือว่าสองกับเจ็ดก็เป็นคู่แบบ
อืมอืม ค่ะ อืม
กดโดนกบเอ่อโกเอ่อโดนกดข่มเหง
อ๋อ อืม อืมอืมอืมค่ะ
อะไรต่างๆอะไรพวกเนี้ย ทำดีไม่ค่อยได้ดีเงี้ยโดนปิดกั้นต่างๆเงี้ยทีนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่มีมันเหมือนมีสิ่งอะไร
อืม แสดงว่าคลี่คลายไปหมดเลย ทั้งเรื่องความรักเรื่องการงานเรื่องอะไรที่มันติดขัดค้างคา
ใช่ อืม
ก็
มันก็คอย happy ดีช่วงนี้นะจากที่ว่าดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเข้าไปตัว
แฮปปี้ดีอืม ค่ะ เออฮะ
มันเหมือนผู้ใหญ่มี อ่านายอำเภอเข้ามาในบ้านอ่ะ
อ่าอ่ามาคอยช่วยเหลือ
มาคอยช่วยเหลือคอยไปบอกกล่าวอะไรเงี้ยคอยเคลียร์ให้อะไรเงี้ยเนี่ย
อืมอืมอืม
เนี่ย
ก็อันนี้คือพลังงานของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ก็เน้นย้ำนิดนึงก็ทุกอย่างจะถูกคลี่คลายไป
ครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ เพราะว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาก็ค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกันทำงานหนักมากนะคะก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ฟ้าเปิดเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
ครับ
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ กดหัวใจกันรัวๆชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ
ครับ
ต่อไป